อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับงานซ่อม Inverter Hybrid On Off Grid สามเฟสขนาดใหญ่ตัวนี้ สิบสอง เค จากค่ายค่ายหนึ่งนะครับอืมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ น่าจะพอเดากันได้สำหรับคนที่รู้ นะ ตัวนี้ ไอ จี บี ที ช็อตอ่ะมันเป็น MOSFET พูดผิดตัวนี้เป็น MOSFET นะ เบอร์นี้นะครับช็อตไป สี่ ตัว ที่จริงมีร่องรอยการเปลี่ยน MOSFET มาแล้วนะครับ สี่ ตัวเนี้ยลูกค้าได้เปลี่ยนมาแล้ว แต่นะ สิ่งที่ลูกค้าทำก็คือเปลี่ยนจะเปลี่ยน MOSFET เลย แต่ที่จริงแล้วเราจะต้องเคลียร์ชุดไดซะก่อนนะที่จริงนี่ opto drive พวกนี้ เราจะต้องเคลียร์ให้ผ่านซะก่อนก่อนเปลี่ยนจะเปลี่ยน MOSFET ได้นะครับ ลูกค้าเล่นจับเปลี่ยนเลยก็แน่นอนใช้งานไม่ได้ เพราะว่า opto drive มันเสียอยู่ สี่ ตัวนะครับนี่สามสี่ ตัวเสียตามที่ MOSFET ช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ จี บี ที เอ่ย MOSFET เอ่ยเวลามันช็อตนะครับ ต้องเคลียร์ภาคไดก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยน MOSFET หรือ ไอ จี บี ที ตัวใหม่เข้าไปนะครับ